สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะพามาดูไอซ์ฮอกกี้นะคะ ที่เมือง Tampere ค่ะ มาเที่ยวเมือง Tampere มาหาลูกสาวนะคะ แล้วก็พาไปดูไอซ์ฮอกกี้ด้วยค่ะ เพราะว่า <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะคะ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนแรกนะคะเราไม่รู้เนาะ แล้วก็มีเปิดแบบว่ามีเสียงนะคะ นี่ต้องมาทำใหม่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราใส่เสียง เราเจอลิขสิทธิ์นะคะ มันเหมือนแบบว่าเสียงเพลงที่เขาเปิดสนามอะนะคะ มันอาจจะมีลิขสิทธิ์ เราก็เลยมาทำใหม่ค่ะ ตอนนี้ขอปิดเสียง เอาแต่เสียงพากย์เราไปก่อนนะคะทุกคน <laughs> ค่ะ พามาชมข้างในนะคะ ข้างในก็คือเป็นร้านอาหาร ร้านบาร์ ร้านอะไรที่แบบเต็มไปหมดรอบสนามเลยนะคะ โอ้ย เป็นร้อยร้านมั้งเนี่ยเนาะ ก็เยอะมากมายเลยค่ะเนาะ ช่วงนี้นะคะ ก่อนที่จะเปิดสนามเราก็มาเดินรอบๆดูก่อนนะคะ เพื่อนแฟนค่ะก็พาดูนะคะ พาชมนะคะ ข้างในค่ะ นี่ก่อนที่จะเปิดนะคะ ก็เข้ามาดูก่อน สำรวจก่อนนะคะ ที่กว้างขวางมากนะคะ ใหญ่โตเนาะ สามชั้นนะคะ มีเก้าอี้ มีที่นั่งสามชั้นค่ะ รู้สึกว่าชั้นที่สองจะเป็น <coughs> ชั้น VIP สักหน่อยนะคะ ก็คือ แล้วก็ชั้นที่สามนู่นสูงสุดนู่นนะคะ อันนี้ยังไม่มีคนเข้ามานะคะ พอทีนี้พอเปิดนะคะ นี่นะคะ ทำการเปิดแล้วนะคะ เขาเรียกว่านัดชิง คู่ชิง ไม่ใช่นัดชิงอะ คู่ชิงนะคะ แต่ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะในนัดนี้ซะทีเดียวนะคะ คู่นี้นะคะ เป็นคู่ชิงแชมป์นะคะ ที่จะชิงกัน ที่จะสู้กันอีกหลายนัดเลยค่ะ กว่าจะรู้ผลแพ้ผลชนะ ช่วงนี้ก็เก็บคะแนนกันไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็แข่งขันอย่างเมามันจนแบบว่า โอ้ กว่าจะรู้แพ้รู้ชนะนะคะ ก็ต่อเวลาไปอีกนะคะ สองเซตนะคะ <laughs> สุดท้ายนะคะ เจ้าบ้านก็แพ้ไปนะคะ 1 ประตูต่อ 2 นะคะ เจ้าบ้านก็คือ Tampere นั่นเองนะคะ ค่ะ สนุกสนานกันไป คนก็เข้าชมเยอะมากนะคะ คนเข้าชมก็ 12,300 กว่าคนนะคะ นี่ก็ช่วงเบรกนะคะ ก็มีน้องๆเชียร์ลีดเดอร์นะคะ สวยๆทั้งนั้นนะคะ เข้ามา นี่นะคะ ทำการแสดงเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ช่วงพักเบรกนะคะ นี่ค่ะ ก็ให้ดู เสียดายนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ยินเสียงไปด้วย แต่ว่าเจอลิขสิทธิ์แล้ว เจอลิขสิทธิ์ก็ต้องเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆฟังเสียงสดๆไปก่อนนะคะ <laughs> อาจจะบ่ม่วนไม่สนุกเท่าไหร่ ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ นี่อยากให้ดูบรรยากาศมากกว่าค่ะ นี่เด็กนะคะ นี่พอช่วงพักเบรกเด็กๆก็มาซ้อมกันนะคะ มาโชว์กันเนาะ เด็กเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารัก อันนี้ก็เป็นรถนะคะ มาเกลี่ยสนามช่วงเบรกนะคะ รถน้ำค่ะ เพื่อมาเกลี่ยสนาม นี่นะคะ การแข่งขันก็ยังสนุกสนานไปต่อนะคะ คนเยอะมากๆนะคะ ช่วงพักเบรกเนี่ยโอ้โหนะ ถ้าใครคิดอยากจะไปซื้อดื่มหรือซื้ออาหารเนี่ยรอคิวยาวมาก <laughs> ขนาดร้านอาหารร้านดื่มมีเยอะมากก็ยังแบบโอ้โหนะคะ อย่าหวังว่าจะได้ไอ้นี่เลยนะคะ ก็คือช่วงพักเบรกเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เออเขามีแจกของขวัญแบบอะไรนี่ดีดีนะคะแล้วเขาโยนของขวัญมารู้สึกจะเป็นเสื้อยืดนะคะ นี่เราได้ด้วย นี่นี่เนี่ยค่ะเสื้อยืด <laughs> นะคะ โชคดีโชคดีนะคะเขาเรียกว่า เออ lucky lucky จ้า สุดท้ายเกมก็จบลงแล้วนะคะ Tampare แพ้ไป1-0จ้า สนุกสนาน ได้มิตรภาพดีๆนะคะ กองเชียร์บางทีเขาก็นั่งต่างไอ้นั่งปนกันไปทั่วนะทุกคน